สนามแข่งขัน BMX ซีเกมส์พร้อมใช้งานมาตรฐานเอเชียครับ สนามแข่งขันจักรยาน BMX กีฬาซีเกมส์ที่สวนกีฬากมล FBT ถนนสุวินทวงศ์เขตหนองจอก โดยมีนายกมลและนางปวีณาโชคไพบูลย์กิจประธานและรองประธานบริษัทในเครือ FBT ที่เป็นเจ้าของสนามได้ปรับปรุงสนามให้มีความสมบูรณ์ 100% เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ยังมีการสร้างอัฒจันทร์แบบสกายวอล์กสามารถรองรับผู้ชมได้ 200-300 คน ขณะเดียวกันในสนามก็มีองค์ประกอบอื่นๆด้วย ได้แก่ห้องตรวจสารกระตุ้น ห้องผู้ตัดสิน ห้องประชุม และห้องพักนักกีฬา โดยในส่วนของห้องพักนักกีฬาก็จะเตรียมไว้เพื่อรองรับการเก็บตัวของนักกีฬาทีมชาติไทย เพื่อเตรียมแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งที่ 20 ที่เมืองนางโกย่าประเทศญี่ปุ่นในปีหน้า นับว่าเป็นสนามจักรยาน BMX ที่ดีที่สุดในทวีปเอเชียแต่ด้านการเตรียมความพร้อมของนักกีฬาทีมชาติไทยซึ่งปักหลักฝึกซ้อมอยู่ที่สวนกีฬากมลมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วจากการรายงานของมิสเตอร์ฮาวิเครปส์หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยก็บอกว่าทีม BMX ไทยทำการฝึกซ้อมเวลาแข่งขันจริงเพื่อทดสอบไฟสนามและความสมบูรณ์ของพื้นผิวลู่ปรากฏว่านักปั่นทีมชาติไทยทั้งโกเมศสุขประเสริฐเจ้าของ2เหรียญทอง BMX กีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 30 ที่ประเทศฟิลิปปินส์และเพื่อร่วมทีมดาวรุ่งพุทธภูมินาคแป้นรวิพลภูนุชและกนวัฒน์เชื้อทหารต่างก็ทำสถิติในการทดสอบ ได้อย่างน่าพอใจใกล้เคียงกับสถิติที่ดีที่สุดที่เคยทำได้ในการแข่งขันระดับนานาชาติที่ผ่านมาในสนาม BMX สวนกีฬากมลเชื่อว่านักปั่นทีมชาติไทยทั้ง 4 คนจะสามารถทำสถิติได้ดีขึ้น กว่าทดสอบเวลาทดสอบครับเมื่อถึงเวลาแข่งขันจริงอย่างแน่นอนการแข่งขันจักรยาน BMX ในซีเกมส์ครั้งที่ 33 กำหนดแข่งขันระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 ธันวาคม มีชิง 2 เหรียญทองก็คือ BMX Time Trial และ BMX Racing